เขายืนพายเรือคืออะไรพี่หยอง
เป็นเรืออ่าเรือท่องเที่ยวครับ เขาเหมือนเหมือนตะโลไว้อะครับ เรือขึ้น
อืม
นี่มันโบ๊ทนะครับไปกับโบ๊ท ออกกำลัง อ่า เป็นวิถีการ
อ๋อเขาเที่ยวเขาเขา
ท่องเที่ยวนะครับ ของแซ่บของซอยอะไรครับ มีเด็กขายเงินได้เข้ามา
อ๋อเป็นเรือเล็ก
สวัสดีครับ ได้มาแล้วครับ เสื้อโดโด้พาเที่ยวครับ ฉลองสองแสนนะครับ พระเจ้าจอร์จมันยอดมากครับ ผ้านิ่มราคาเพียงสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ถ้าสนใจหรืออยากได้นะครับ ให้ ติดต่อลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ราคาตัวละสองร้อยห้าสิบผ้านิ่ม ใส่แล้วรู้สึกสบายครับ ฉลอง สองแสนไลค์ครับ โดโด้พาเที่ยวครับ ขอบคุณครับ
ๆหลังจากได้รับความรู้จากท่านเจ้าของบ้าน บ้านเปี่ยมสุขใช่ไหมครับคุณอ้อครับ อ่าคุณอ้อนี่ผู้แทนจากสำนักงานเขตบางกอกใหญ่ขอบพระคุณมากครับที่เชิญช่องโดโด้พาเที่ยวมา ก็เดี๋ยวเราลงเรือต่อเราไปไหนกันต่อครับคุณอ้อครับ
อาจจะไปดูจุดทานข้าวก่อนว่าเราจะแวะจอดทานข้าววันจริงที่ไหน
อ๋อ อืม
ค่ะ หลังจากนั้นจะไปที่วัดประดู่ฉิมพีค่ะ
ฮะ แต่เราบอกก่อนว่าอ่าในที่ที่ที่มา เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวเนี่ยมาฟรีนะแต่พอทานข้าวนี่
อ่าเราช่วยกระจายรายได้ให้ชุมชนกันนะคะ
อ่าอาจ ใช่ครับใช่ครับไปครับลงเรือกันครับ
สวัสดีค่ะ
ครับบ๊ายบายท่านเจ้าของบ้านก่อนครับเวลามาส่งขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับนี่ครับนี่ก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะฮะที่จะมาบริการ
อันนี้ข้างหน้า
ให้กับเพื่อนๆเราเขาเรียกว่าไอติมอะไรนะคุณแม่ว่าไอติมเกี่ยว
เท้าเกี่ยว
ไม่ใช่ ไม่ใช่เลยร้านนี้
เออไม่ใช่เจ้านี้นะ
ลุงลุงจำหนูได้ไหม
ไม่ใช่เราก็บอกว่าใช่
จำหนูได้ไหม
จำถึงได้ไหม
<laughs>
เดี๋ยววันที่ยี่สิบห้าเขาจะมาแปดสิบคนนะ
ยี่สิบห้าเดือนเมษายนนะคะ
แล้วเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์จอดหน้าบ้านนะไม่ต้องไปไหนนะ
อันนี้ก็ก็จะนัด อ่า
แล้วทำไมวันนี้ออกมาเนี่ย
ครับ
อ่าไหนๆมาแล้วอุดหนุนเลยอ่ะคนละถ้วยคนละถ้วยอ่ะ
อ่าตักคนละถ้วยครับ
อ่า
ไอ
แล้วใครอย่าบอกนะว่าถ้วยเดียวพอ
ส้มตำด้วยไหมคุณยุ้ย
คนนี้เอามาอ้อนี่ต้องมี
<laughs> โดเอาไอติมอะไร
น่ะคนละถ้วยคนละถ้วย
มีมีกะกะทิอย่างเดียวใช่ไหมฮะ อ่าใส่เลยใส่ใส่มาเลยทุกอย่างทุกอย่างแจกเลยกี่ถ้วย
อ้อต้องมีสามอ่ะเชื่อไหมล่ะ
อ่ามามาทุกถ้วยสองสี่
หนูไม่เอาข้าวโพดอ่ะ
ลูกพี่ด้วยนะ
ด้วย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 
ด้วยหนึ่งอ่าอ่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ลุงวันนั้นวันนั้นวันนั้นออกสองลำป่ะ
คุณอ้อบอกไม่เอาคุณอ้อมีความหวานในตัวอยู่แล้ว
ไม่สองลำก็ประกบลำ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 ละคนนะ
สิบเอ็ดถ้วยสิบเอ็ดถ้วยสิบเอ็ดถ้วย
นี่ครับ
ยี่สิบห้าเมษายนนะ
เนี่ยเขามีชื่อนะร้านเนี้ย
ถ้าไม่ทันก็ตาม
ไอติมไอติมอะไรนะ
ตามเอาไปขายได้ที่
ไอติมอะไรนะเกี่ยวขาหรือขาเกี่ยวนะ
แปดสิบคนนะลุง
คือจอดขายนี่ก็จะเอามือมือหนึ่งถือถ้วยมือหนึ่ง
เออเจ้าหน้าที่อย่าลืม
เอ่อตักไอติม มือที่สามเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวขอบเรือไว้ไม่ให้จากกันไป เขาเลยเรียกว่าอะไรเฮียเฮียหยองไอติมอะไรนะ
ไอติมเท้าเกี่ยว
ไอติมเท้าเกี่ยวเท้าเกี่ยว
ไม่ใช่เอาเท้าตัก
จะลองดูไหม
ลองเดี๋ยวเดี๋ยวมีถ้วยหนึ่งรอเท้าตัก
นี่ก่อนเลยเอาก่อนเลยเออก่อนเลย
ให้พี่วิรัตถึง
ของผมเอาข้าวเหนียวอย่างเดียว
นี่ครับ
ข้าวเหนียวอย่างเดียวถ้วยหนึ่ง
ลองดู
มีมีรสอะไรบ้างฮะ
มีรสกะทิกับช็อกโกแลต
อ่าแล้วโชเฟอร์ก่อนเดี๋ยวโชเฟอร์ขับ
อ่าอ่าเอาเอาเอาให้โชเฟอร์ให้โชเฟอร์
ให้โชเฟอร์ก่อนเนี่ยโชเฟอร์ที่กินว่างๆให้โชเฟอร์
อ่าเดี๋ยวพอขับแล้วไม่ได้กิน
แล้วของของโดโดเอาช็อกโกแลตอย่างเดียวถ้วยหนึ่งจ้ะ ของโดโดช็อกโกแลตอย่างเดียวถ้วยหนึ่ง โรยแต่ถั่ว
เออ
ช็อกโกแลตอย่างเดียว
รายการ
ถ้วยหนึ่ง
ก็ประมาณนั้น
อ่าใส่แต่ถั่วนะยังข้าวเหนียวไม่เอา
ลุกขึ้นพี่ชายผมเอามันหัวมันไปขาย
อืมข้าวเหนียวอย่างเดียวค่ะ
สนุกเลย
ใส่นมฮะใส่นม
เพราะนมมันจะ
ของคุณตู่ได้ยังของคุณตู่ใส่นมเยอะๆหน่อย
ช็อกโกแลตใส่ถั่วไหมเอ่ย
เอาไม่ความหมด
ใส่ถั่วครับช็อกโกแลตใส่ถั่ว
เท่าไรเอาดูอ่ะ
อ่า
อันนี้ของใครวะ
กะทิข้าว
อันนี้
อ่า
เหนียว
ของน้องโดอันนี้ของ
นี่ของโดโด
ขอ
ใคร
โดอาโดโดโด
อาจารย์ อาจารย์ปิยะอ่ะ
โอ้เนี่ย
ขอบคุณครับ
เนี่ยโชคดีมากๆนะอาจารย์นะ
อาจารย์
ขอบคุณครับ
นั่งอาธรรมเนี่ยนะได้เห็นจริงได้เจอไอ้คันไอ้ไอ้ไอ้
ถ้วยหนึ่ง
อืม
ใส่ทุกอย่างดี
ใส่ทุกอย่างถ้วยหนึ่ง
สองคนนี้ใส่ทุกอย่าง
ป้ายไม่ลุงดิ
ล้นถ้วยเท่าไหร่นะ
ครบแล้วครบแล้ว
ของผมข้าวเหนียวด้วยยังไม่ใส่นมไม่ใส่ถั่ว
คุณยุ้ยเท่าไหร่นะเนี่ย สิบบาท
เอาข้าวเหนียวข้าวเหนียวอย่างเดียวให้ให้พี่หยองก่อน
เอาเอาคนอื่นก่อนเนี่ย
ไปแล้วหมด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 แล้วเอ็นไอหมด
เยอะมากตาหยองว่าหมดแล้วแก้วหนึ่งแล้ว
อืมเยอะมากสิบบาทฮะ
นี่ลุงเขาชอบ
อืม
ได้น่าจะติดป้ายตัวใหญ่ๆนะสิบ
เลยลุงเขารู้ว่าผมชอบ
พูดจริงว่าเนี่ยสิบบาทเนี่ย
บาทขายดีนะเนี่ย เดี๋ยวโดนโกงอ่ะ
อ่านี่แหละครับเพื่อนๆจะได้พบกับคุณลุง
อร่อย
ไอติมเท้าเกี่ยวมือตัก
ปากแกว่ง
ขาเกี่ยวขาเกี่ยวครับ
ขาเกี่ยวอะ <laughs> ไอติมขาเกี่ยว
ทั้งถังเหมาเท่าไหร่เนี่ย
ถ้วยละสิบบาท
พันห้า เฉพาะไอติมไม่รวมเครื่อง
อ้อขอถุงพลาสติกเก่าๆแกไปด้วย
หมดทุกวันไหมครับ
ถุงพลาสติก
ถุงใบใหญ่ๆหน่อยไว้ใส่
อ๋อไว้ใส่ขยะใช่ไหมคะ
เออ อืม
คุณลุงครับ
มันมีถุงเหลือเหลือไหม
คุณลุงครับ ผมเอา
พอไหมมีใหญ่ๆกว่านี้ไหมลุง
เอาเนี่ยนะข้าวเหนียวกับ
พิสูจน์อร่อยหรือไม่อร่อยหมดยังโดโด้
ลูกชิ้นลูกชิ้นขออย่างใส่ลูกชิ้นนี่นี่
ชอบไหม
อ่า
เดี๋ยวเอาลูกชิ้นหนูไปให้
ชอบครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่
พระเจ้า
เอามามาพอแล้วพอแล้ว
ลุงบอกขอบคุณแล้วเนี่ย
พระเจ้าอะไร
มา
เท่าไหร่กี่ถ้วยละหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม อย่านึกว่าไอติมอย่างนี้จะไม่อร่อยนะฮะพิสูจน์โดย
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองถ้วย
ทั้งหมดสิบสองถ้วยพี่นับแล้ว
โดโด้เชิญชิมครับ
อ่ะเท่าไหร่สิบสองถ้วย
โด พระเจ้าอะไร
โอ้ยต่อผมไม่คุ้มเลยอ่ะนี่มันเยอะ
กินทั้งลำเรือฮะร้อยยี่สิบบาท
เออ นั่นแหละ
ลุงวันที่ยี่สิบ
ขอบคุณครับ
คนจ่ายต้องกินน้อยหน่อย
ห้าเมษาไปนะ เจอกันนะ
ตรงไหนอ้อตรงไหนบอกเขายังอ่ะเดี๋ยวบอกเขายัง
พี่หยองตรงไหนอะ
ขอเบอร์แกไว้อ้อขอเนี่ย
หน้าบ้านลุงเหรอ
เดี๋ยวส่งไลน์มาให้เดี๋ยวส่งไลน์มาให้
อ๋อ
อืม
ว่าขอเบอร์ลุงแต่แต่
เดี๋ยวพี่หยองประสาน อืม
พี่ด้วยมาพี่ด้วยพี่ด้วย
อาโด bye bye ลุงก่อน bye bye นี่เป็นทางแยกใช่ไหมฮะ เขียนป้ายคลองชักพระ อันนี้คลองมอญ อันนี้ไปคลองชักพระ
ทางพระนี่มันไปโผล่
ตลิ่งชันไงเขตตลิ่งชัน
บางกอกน้อยได้ไหม
อ๋อเนี่ยเนี่ยไปตลิ่งชันไปบางกอกน้อยฮะ
เขตตลิ่งชันไงที่ตลาดน้ำตลิ่งชันอ่ะ
พ่อตาพ่อตาพ่อตาขับเส้นไหน
อันนี้เป็นของชักพระที่เราขับเขา
พ่อตาขับเส้นไหน
อ๋อนี่เป็นสามแยกเลยนี่
อุ้ย
สี่แยกนะคะ เอาไปที่ทำอะไรอ่ะ
ขณะนี้มีโจรสลัดครับ
ในบ้านเป็นไปไหนถ่ายถ่ายถ่าย
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
แล้วแล้วแล้วนี่คือ
เก็บขยะ
นี่เขายืนพายเรือคืออะไรพี่หยอง
ไอ้น้องเป็นเรืออ่าเรือท่องเที่ยวครับ เขาเหมือนเหมือนกับไว้อะครับไว้
อืม
นี่เป็นโบ๊ทนะครับไปโบ๊ท ออกกำลัง อ่า เป็นวิถีการ
อ๋อเขาเที่ยวเขาเขา
ท่องเที่ยวตามคลอง ของแรกของซอยอะไรครับเป็นหมดมีเด็กขายเดินได้ประมาณ
อ๋อเป็นเรือเล็ก
เออเนี่ยอ้อ
ๆเขาเขาเรียกเรืออะไรพี่หยองอย่างเงี้ยเรือเรือแบบอย่างเงี้ย
ต้องหาข้อมูลเขาเรียกอะไรเก็ตนะ
แล้วเขาก็ยืนพายอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ
บอด
ไม่ใช่อยากรู้
เป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะมาตามคลองตามอะไรเนี่ย
เอาถุงหน่อยครับ
จะเป็นบรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตลาดริมน้ำนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกเขาชอบ
บ้านศิลปินนะฮะ
แต่ทีนี้ว่าจะดูโชว์เขาไหมถ้าจะดูโชว์ต้องบอกเขาล่วงหน้า
เป็นลักษณะ ตลาดที่อยู่ริมน้ำ
เสียตังค์ ไม่เสีย แต่ว่ามันมันเป็นมันเป็นรอบไม่ใช่เหรอคะ
โชว์เขาเสร็จ ก็ถ้าเรามาบ่ายโมงใครใครท่านไม่ดูก็ไม่ก็ต้องกลับ ได้ แล้วก็ไปที่รับร้านซอยแล้วก็
ก็ก็ก็เหมือนกันให้ให้เขาเดินเที่ยวที่นี่ด้วยแหละพี่
ที่บอกว่าตรงนี้ถ้าจอดอ่ะถ้าไม่มีอะไรมาก็ตายเพราะว่ามันมีร้านข้าวปลา
ตลาดน้ำคลองบางหลวงฮะ
แล้วถ้าเดินเข้าไปในซอยมันก็จะมีร้านเล็กๆอ่ะ
เพื่อนๆจะได้
ต้องให้
ชมบรรยากาศ
เที่ยวเลย
การมาทางน้ำโดยแท้จริงนะ นี่ก็เท่ากับว่าขณะนี้เราวิ่งอยู่ในคลองที่ขนานกับซอยพานิชนใช่ไหมครับคุณตู่
ไม่ใช่ครับตรงนี้น่าจะ
ตอนนี้
ของบางหลวงแล้วครับ
เพชรเกษม อ๋อนี่คลองบางหลวงแล้ว
คลองบางกอกใหญ่
ลุงตู่อยู่ที่นี่สมัยก่อนเนี่ยอาจารย์เนี่ยลุงตู่
โรงเรียนโรงเรียนลูกโป่ง
อ๋อวัดนวล อ๋อโรงเรียนวัดนวล
ลุงตู่ลุงตู่
นรดิศ นี่คือวัดประดู่
น้องจำที่ไม่ไปดูด้วย
นี่คือวัดประดู่
เนี่ยที่เราจะแวะเนี่ย
วัดประดู่ฉิมพลีนะฮะหลวงหลวงหลวงปู่หลวงปู่โต๊ะหลวงปู่โต๊ะ
ได้พี่ยังไงก็คือจะได้
ควรควรจะขึ้นนมัสการ
ใช่ครับอ๋อมันต้องขึ้นเหนือเพื่อไปเพื่อไปแจ้งในโบทัวร์ด้วยว่าวันนั้นจะแวะที่ไหน
เกจิ
ขึ้นเรือครับ อ่าเป็นครั้งแรกที่ผมมา วัดประดู่ฉิมพลีทางเรือครับทุกทีจะขับรถเข้ามาทางนี้ หนึ่งในสิบสามวัดสำคัญของเขตบางกอกใหญ่ครับ ยังไง บ้านไปยิ้มอยู่แถวเนี้ยคุณตั๊ก
เนี่ยค่ะ
โน่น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 เห็นธง
หลังไหนอ๋อที่มีธงใช่ไหมคะ
อ่าที่มีธง
คลองภาษีเจริญเป็นคลอง
วัดอะไรนะพ่อ
ปากน้ำครับ
วัดปากน้ำค่ะวัดปากน้ำค่ะ
อ่าตะโกนเรียกไปยิ้ม แถวไหนตรงตรงแยกอ่ะตรงที่มีทางแยกอ่ะ
แต่ว่าป้าอยากจะ
เนี่ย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 ที่มีเนี่ย
จะ โอ้เปิดเป็นบางพระหมดแล้วมองได้
เนี่ยเนี่ยไปยิ้มบ้านไปยิ้ม
ไกลๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปยิ้ม
ยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไปยิ้ม
ยิ้มยิ้มหน่อย
เย้ ไม่ได้ยินหรอกกระจกไม่เหลือครับแกกวักมือแล้วแกกวักมือแล้ว
ไปยินหรอกเปิดแอร์
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ไม่อยู่ไม่อยู่เขาบอกไม่อยู่
ไม่อยู่เขาบอกไม่อยู่
ใครบอกใหญ่นะเด็กเด็กอ๋ออยู่ใช่เหรอไม่ใช่อันนั้นใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แต่ไม่ใช่ป้ายิ้มนะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ป้ายิ้ม
อันนั้นมันอู่ต่อเรือที่เหลืออยู่ไม่กี่ไม่กี่บ้านแล้ว
อ๋อนี่อู่ต่อเรือ
ของชุมชนศาลเจ้าพ่อของผมค่ะ
มีของทหารเรือก็มาซ่อมที่นี่เลย
ใช่ ทหารเรือกรมเจ้าท่าอะไรเงี้ย
นี่ไง นี่ไง
เป็นอู่ซ่อมเรือที่อยู่ในคลองฮะเหลือเป็นแห่งเดียวแห่งสุดท้าย
แล้วยังเป็นสะพานชุมชนอยู่ป่ะครับ
อู่ซ่อมเรือ
อยู่ค่ะอ๋อ คอยาวเด็ก
นี้ขึ้นมาตรงท่าน้ำของ ของเขตบางกอกใหญ่เลยนะฮะ น้อยคนที่จะได้มา ทางเรือนะเพราะเขตบางกอกใหญ่ก็มี ด้านหน้าติดกับถนนตรงนี้เขาด้านหน้าเขตอยู่ใต้สะพานเลยนะ เขาเรียกสะพานอะไรนะครับพี่ เนี่ยสะพานตรงเนี้ยสะพานที่ข้ามไประหว่างเขตบางกอกใหญ่กับตรงนี้ไปตลาดพลูฮะ เนี่ยแต่ตรงนี้เป็นท่าน้ำของเขต แล้วก็บรรยากาศเนี่ยเห็นพระองค์ใหญ่อันนี้วัดปากน้ำใช่ไหมครับ วัดปากน้ำใช่ไหมฮะ
น้ำที่มีเจดีย์ขาว
ฮะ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  อ่าตอนนี้ก็เลยจะพามาที่ท่าน้ำของเขตบางกอกใหญ่ มีรูปเคารพ ของพ่อ พ่อฤาษีนะ อ่า อ่าปรากฏว่าอ่า ชำรุดผมอ่านไม่ออกนะฮะขอกราบคารวะ ครับ อ่ามาดูตรงนี้
เอาไม่ไปไม่ต้องแล้วไปไปเขาไม่ได้ปัด
อ่าคุณอ้อ present ตรงนี้ยังไงเขตทำอะไรตรงนี้ครับ
น้ำก็จะออกไปรดน้ำต้นไม้
นี่พี่สมบัติช่วย present หน่อยตรงนี้นี่เราเป็นจุดเช็คอินใหม่เนาะเช็คอินใหม่สำหรับคลองบางกอกใหญ่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
อ่าแล้วแล้วเราก็ทำเป็นอะไรบ้างนะ
มีอะไรมั่งมีอะไรมั่ง
พี่เขาเป็นเจ้าของนี่เจ้าของดูแลสถาน
มาเขตบางกอกใหญ่ให้เดินมาทางท่าน้ำ
พี่เขาเคยทำคลิป
ค่ะมีศูนย์เรียนรู้ค่ะ
ศูนย์เรียนรู้
มีศูนย์การเรียนรู้นะคะที่แบบมาทำงานค่ะ
อ่าบ้านขวดเขียนว่าบ้านขวด
แล้วก็มีน้ำจุลินทรีย์ชีวภาพที่เราทำสำหรับแจกประชาชนแล้วก็มีวิธีการทำเพื่อที่ให้เขาไป
อืม ดื่ม
ทำเองที่บ้าน
ทำเองที่บ้านนะคะเพื่อเป็นการลดปริมาณขยะ
อืม ผมผมผมพูดเล่นนะเมื่อกี้ผมพูดว่าดื่มนะ <laughs> ยังไม่ได้ดื่มนะ น้ำจุลินทรีย์นี่คือเป็นปุ๋ยใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะเป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ย
น้ำจุลินทรีย์ที่หมักจาก
อ๋อครับ
จากพืชผักผลไม้ที่
ฮะ แล้วมันแล้วเมื่อกี้นี้เห็นคู่ขวัญนี่เขาไปขี่จักรยานอะไรครับ
เป็นจุดเช็คอินค่ะระเบียงชายคลองนะคะ
ระเบียงชาคลองแล้วก็มีจักรยานสองอันนี้เอาไว้ทำอะไรฮะ
ถ่ายรูปแต่เป็นจุดเช็คอินค่ะ
เปล่าพอปั่นแล้วมันเป็น
อ๋อเป็นน้ำเหมือนเหมือนแบบว่าปั่นแล้วน้ำมันจะออกใช่ไหมพี่เหมือนเป็นพลังงานรดน้ำต้นไม้
อ่ามาปั๊ม อ๋อนี่ฮะพอปั่นแล้วก็
เป็นไอเดียเขา
ปั่นจักรยานค่ะ
เมื่อกี้ไม่ไม่ไม่ทันพรีเซนเตอร์เราหนีหนีแดดอ่านี่กิติมศักดิ์
มาผมทำให้
พรีเซนเตอร์กิติมศักดิ์อปัน
พอโยกนิดนึงแล้วเดี๋ยวมันจะ นั่นนะคะรดน้ำต้นไม้อยู่ด้านโน้นค่ะนะคะน้ำ
อ๋อโน่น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 
ค่ะ
พอปั่นปุ๊บน้ำก็ออกไปทางนู้น
ค่ะ
ได้ประโยชน์ทั้งคนปั่นด้วยออกกำลังกายไปในตัว
ค่ะ
คืออันนี้เป็นกุศโลบายคือเจ้าหน้าที่ขี้เกียจใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่แล้วก็ทำให้สวยงามเป็นจุดเช็คอินได้ด้วย
ค่ะไม่ใช่ การใช้ ใช่แล้วเป็นพลังงานที่
อ้าวโหนี่แรงเยอะขนาด
ค่ะ โอ๊ยตายแล้วเปื้อนหน่อย
แรงเยอะขนาด <laughs> ท่อแตกเลยครับ <laughs> แรงเยอะขนาดท่อแตกเลย
แข่งจริง
นี่ฮะฟิตจริงๆเฮียวันชัยเราฟิตจริงๆโชว์คุณอ้อนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
<laughs>
นี่ไงพี่ช่วยเรามีภาพ
นี่ครับเพราะฉะนั้นก็ใครผ่านมาเขตบางกอกใหญ่ไม่ใช่เข้าไปแต่เขตนะฮะเลี้ยวมาทางซ้ายนะ เลี้ยวมาทางซ้ายมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมาชมบรรยากาศริมคลอง ต้นไม้สวยสดงดงามฮะ แล้วก็มี สามารถไปตรงท่าน้ำ ยกมือกราบนมัสการหลวงพ่อองค์ใหญ่ของวัดปากน้ำใช่ไหมครับ หลวงพ่อองค์ใหญ่ของวัดปากน้ำเนี่ยฮะ นี่ นะครับ ได้สามารถกราบนมัสการหลวงพ่อองค์ใหญ่วัดปากน้ำได้ก็เชิญชวนนะครับ ก็ผ่านบริเวณวัดโมลีนะฮะ ที่เห็นนี่เป็นเนเป็นเนนเนนที่มาเรียนหนังสือ
ต้องไปทำใบขับขี่เรือนะ
อ่าเรารอ
ขับขับอยู่
เปิดประตูน้ำ
เจ้าท่าเทียบเลย ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะเด็กรุ่นน้องมันทำงานอยู่ในกรมเจ้าท่า
อ่า ประตูที่ออกจากคลองเปิดแล้วก็เข้ามาแล้วก็
แม่งเป็นอะไรที่แบบขี้หมูเลยขี้หมาเลย
เดี๋ยวประตูนี้เปิดก็จะออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยาฮะ
โอ้แต่จริงนะ
เมื่อกี้นี้ที่มีเนนก็เลย
พูดถึงประเด็น
อ่าระหว่างจอดรอ
ทำอะไรกินเลย
ก็เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าวัดโมลีโลกยารามเนี่ย
มันพูดอย่างนี้แล้วไอ้เจ้าของอ่ะมันบอกว่า
เป็นสำนักเรียนนะสำนักสำนักเรียนสำหรับเนน
ถ้ามึงซื้อไปเนี่ย ถึงเวลา
ที่มาศึกษา
ทัวร์ไปเออเขาบอกเดือนหน้าทัวร์จะเข้าแล้ว
ธรรมะนะครับเป็นสำนักเรียนที่มีเนนมาศึกษา
เขาบอกว่าเขาเขาดีมาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ยเดือนหน้าทัวร์จะเข้าเนี่ย
ทางทางพระเนี่ยมากที่สุด
ถ้าไงเนี่ยเอามาเข้าสังกัดเขาก็ได้แล้วพี่
ดังนั้นก็บอกบุญกับเพื่อนๆนะว่า
ก็ไม่พอจะรับ
ถ้า มีความประสงค์จะทำบุญ
ไปให้เขากิน
กลัวน้ำท่วมบ้านเรือน
กับทางวัดโมลีเพื่อที่จะมาสนับสนุนการเรียนของ
สังกัดเขามันก็ได้อย่าง
มีมีงาน
เนน
ต้องไปรอ
ประจำ
ที่มาศึกษาอยู่ที่นี่ซึ่งมีหลายร้อย
มันมีงานประจำ ไม่หรอกแต่กูไม่สนใจหรอกกลัวไว้
หลายร้อย เนนมากนะฮะ
กลัวไว้
ก็เชิญได้นะครับมาที่วัดโมลี
นึกไม่ผิดเลยเอาไปไม่ได้เอาไปทำมาหากินนะ
ข้าวสารอาหารแห้งสมุดปากกาดินสอ
ไว้เอาไว้ เอาไว้นั่งกินเหล้าในเรือ
อ่าถือว่าเป็นการทำบุญส่งเสริมพระพุทธศาสนาครับ
เย็นเจ็ดกลางคืนได้เลิกงาน ได้หาเงินก่อน
เดี๋ยวเรารอประตูน้ำเปิดนะ
แล้วก็เย็นพอพอสักสี่โมงเย็นห้าโมงไม่มีแขกไปไหนก็ไป
ต้องให้ประตูด้านหลังปิดก่อนแล้วอันนี้ถึงจะเปิดได้ครับประตูเริ่มเปิดแล้วฮะแล้วก็ระดับน้ำก็จะ
พายเรือยังไม่เป็นเลย
สูงขึ้นฮะเรือเราก็จะลอยสูงขึ้นสูงขึ้น อย่างดูสังเกตคุณตู่ก็ได้ฮะสูงขึ้นสูงขึ้นอ๋อยืน
ร้อนแขนดำครับ
ไม่ได้ค่ะอาจารย์เดี๋ยวผิวเสีย
ประตูกำลังจะเปิดเดี๋ยวเปิดไปก็ทะลุแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วครับ ประตูเปิดแล้วเรือก็ แล่นออกสู่แม่น้ำเจ้าพระยากันครับ ใกล้จะจบทริปที่ช่องโดโด้พาเที่ยวมาสำรวจนะครับเพื่อนๆอย่าลืม
กูยังหาคนขับเรือไม่ได้เลย
ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ
ไอ้ตู่มันขับเป็นจริงเปล่า
โอ้
กูมาดูดูมีสองกันนะมาดูด้วยกัน
เดี๋ยวคุยกันเดี๋ยวคุยกัน
ป้อมป้อมวิชัยประสิทธิ์ฮะ ป้อมวิชัยประสิทธิ์ป้อมวิชัยประสิทธิ์
ทำไมพระเจ้าตากมาสู้กับพม่าอยู่ตรงนี้
ไม่ได้
ใช่ครับ
กราบสมเด็จพระเจ้าตากสินฮะ
หยอง มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าพระเจ้าตากมาตีพม่าตรงนี้ป้อมวิชัยประสิทธิ์เนี่ย
ใช่
แล้วพม่ามาถึงนี่เลย
ก็ตอนที่ หลังจากที่ครองธนบุรีแล้วอ่ะมันก็จะมีการทำสงครามต่อเนื่องมาเรื่อยๆเล็กน้อยๆเนี่ย พม่าก็จะเข้ามาทางระนองใช่ไหมก็จะมาทางทะเลก็จะมาเข้าทางปากอ่าวทะเลก็จะจะบุกเข้ามาเนี่ยก็โดนป้อมชัยปิดไปยิงถอยร่นไป หลังจากนะหลังจากที่ ครองธนบุรีแล้ว มันไม่ใช่ว่าสงครามจบเลยนะ
ที่แกต่อเรือมา
อ๋อนั่นต่อเรือสำเภาแล้วนั่นจะกลับแล้ว
มันขึ้นยากมันไม่มี
ครับก็เป็นอันว่า ทริปการไป สำรวจเส้นทางนะครับในการที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็เดี๋ยวจะมี เชิญชวน เอฟ ซี ของช่องโดโด้พาเที่ยว มาเที่ยวล่องเรือสายน้ำประวัติศาสตร์ ของฝั่งธนบุรีกันก็คงจะเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆติดตามช่องโดโด้พาเที่ยว วิธีการสมัครที่จะมาเที่ยวกับผมนะครับบอกคร่าวๆก่อนว่า วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ สำหรับ เอฟ ซี ช่องโดโด้พาเที่ยวนะครับ สิบท่านนะครับสิบท่าน ฟรีนะครับ ลงเรือไปเที่ยวมีมัคคุเทศก์พาชม ศึกษาประวัติศาสตร์ เชิญนะครับเชิญนะครับ คลิปนี้ก็คงจะเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป เพื่อนๆที่สนใจทริปนี้ก็ ก็ ขอบคุณพี่หยองครับขอบคุณพี่หยองสำหรับทริปวันนี้ด้วยครับ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดี
เจอกันนะครับ
ครับ แล้วก็ เพื่อนๆก็สนใจทริปนี้เข้าไปในกลุ่มไลน์ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กดลิงก์เข้าไปในช่องโดโด้พาเที่ยว นี่พวกเราทีมโดโด้พาเที่ยวก็รอต้อนรับท่านอยู่ นะครับแจ้งชื่อที่อยู่หมายเลขโทรศัพท์นะครับแล้วก็จำนวนผู้ที่จะมาร่วมทริปนี้ ใน กลุ่มไลน์ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เลยนะครับ
นี่นะครับนะ ครับ
แล้วก็จะมาเจอพวกเรา ทั้ง สี่ห้า คนนี้นะครับ
สี่ห้าสี่สี่สิบห้าว่าตานาละ
ที่จะ คอยต้อนรับมาเจอโดโด้ตัวเป็นๆมาเจอครูตั๊กมาเจอ คุณตู่คุณยุ้ยนะครับเรามาเที่ยวด้วยกันมาสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กันครับ
คุณยุ้ยนะครับ
ติดต่อเข้ามานะครับสวัสดีครับโดครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ